พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลตระกูลหนึ่ง เป็นตระกูลที่มั่งคั่งมีทรัพย์สินถึง80 โกฏิมารดาบิดาตั้งชื่อให้ว่าโสนกุมาร มีน้องชายชื่อว่านันทกุมาร บิดามารดาส่งบุตรทั้งสองไปศึกษาจนจบพระเวทแล้ว เรียนศิลปะศึกษาต่อจนสำเร็จ ทั้งลักษณะและสติปัญญาของลูกทั้งสองงดงามและปราดเปรื่อง เป็นที่ภาคภูมิใจของบิดามารดาเป็นอย่างยิ่ง คิดว่าจะผูกลูกทั้งสองนี้ไว้เป็นทายาท สืบต่อกองมรดกและวงตระกูล จึงเรียกโสนกุมารมาปรารภขึ้นว่า ลูกรักแม่จะนำหญิงที่สมควรแก่ตระกูลมาให้ ลูกจงปกครองสมบัติสืบต่อไปเถิด ลูกไม่ต้องการที่จะอยู่ครองเรือนโสนะตอบ จะขออยู่ปฏิบัติพ่อกับแม่ไปตลอดชีวิต เมื่อพ่อกับแม่ล่วงลับไปแล้วลูกก็จะขอบวช บิดามารดาไม่ทราบถึงอุปนิสัยของพระโพธิสัตว์ว่ามีแนวโน้มไปในเนกขัมมะ มองเห็นชีวิตการอยู่ครองเรือนเสมือนด้วยหลุมถ่านเพลิง จึงกล่าวคะยั้นคะยอให้อยู่ครองเรือน โดยยกเหตุผลหลายประการแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จึงเปลี่ยนใจกล่าวมอบสมบัติให้นันทกุมารผู้เป็นน้องชาย แต่ก็ได้รับการปฏิเสธอย่างแข็งขันว่า ลูกจะไม่ขอโน้มศีรษะไปรับน้ำลายที่พี่ชายถมทิ้งไว้ เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วก็จะขอบวชเช่นเดียวกันกับพี่ชาย หลังจากที่ลูกทั้งสองปฏิเสธการอยู่ครองเรือน และจะขอบวชตามกัน จึงเกิดความคิดขึ้นว่า คนหนุ่มๆระดับนี้ยังมีความคิดที่จะละจากกามคือสิ่งที่คนหลงไหลและพอใจ แล้วทำไมเราล่วงกาลเวลามาถึงวัยปูนนี้แล้วจะไม่ละเล่า จึงกล่าวกับลูกชายว่า ลูกรักการที่ลูกทั้งสองคิดจะบวชหลังจากที่พ่อกับแม่ตายแล้ว จะไม่เกิดผลดีกับพ่อกับแม่เลย เราบวชพร้อมกันเสียตอนนี้นี่แหละถึงจะดี หลังจากได้ตกลงกันดังนั้นแล้ว จึงสละสิ่งของที่จำเป็นทั้งหมดให้แก่หมู่ญาติ ปลดปล่อยทาสทั้งหมดให้เป็นไททูลความประสงค์แด่พระราชา แล้วบริจาคทรัพย์ทั้งหมดให้เป็นทาน ออกจากพระนครแล้วมุ่งตรงไปสู่หิมวันตประเทศ สร้างอาสมบทใกล้กับสระใหญ่อโนดาต อันดาดาษไปด้วยบัวหลวง บัวขาวอันรื่นรม อยู่ครองเพศบรรพชิตร่วมกันณหิมวันตประเทศตรงนั้น นันทบัณฑิตคิดว่าเราจะให้มารดาบิดาบริโภคผลาผลที่เรานำมาเท่านั้น ครั้นรุ่งเช้าจึงนำผลไม้ที่ตนได้เก็บเอาไว้ตั้งแต่วันก่อนๆ ผสมกับที่ตนเหลือไว้แต่วันวานมาให้บิดามารดาบริโภคแต่เช้าตรู่ ครั้นมารดาบิดาบริโภคเสร็จแล้วก็บ้วนปาก แล้วอธิษฐานอุโบสถ ส่วนโสนบัณฑิตตื่นแต่เช้า รีบเข้าป่าไปหาผลไม้ที่สดใหม่มาให้บิดามารดาบริโภค แต่ก็ได้รับคำตอบว่าได้บริโภคผลไม้ของน้องนันทบัณฑิตมาตั้งแต่เช้าแล้ว และได้ล้างปากสมาทานอุโบสถไม่รับประทานอะไรจนกว่าจะถึงวันใหม่ เมื่อเป็นเช่นนั้นผลไม้ที่โสนบัณฑิตหามาแต่ที่ไกลก็ต้องเสียไป เหตุการณ์เป็นเช่นนี้ตลอดมา วันหนึ่งพระโพธิสัตว์คิดว่า มารดาบิดาเป็นสุขมรชาติ แต่นันทบัณฑิตนำผลไม้มาดิบบ้างสุกบ้าง ที่ตนนำมาเก็บไว้ค้างคืนบ้าง มาให้บิดามารดาบริโภคอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ อาจจะอยู่ได้ไม่นานเราจะห้ามนันทะ วันหนึ่งพระโพธิสัตว์จึงเรียกนันทะมาแล้วกล่าวว่า นันทะตั้งแต่บัดนี้ไปน้องจะนำผลไม้ไปให้บิดามารดาจงรอให้พี่กลับมาก่อน เราจะให้ท่านบริโภคพร้อมกัน นันทบัณฑิตหวังที่จะเอาบุญจากการบำรุงมารดาบิดาแต่เพียงผู้เดียว จึงไม่ได้ทำตามคงปฏิบัติเหมือนเดิม โสนบัณฑิตดีดนิ้วเพื่อที่จะไล่นันทบัณฑิตโดยกล่าวว่า น้องไม่ทำตามคำที่พี่ขอร้องพี่เป็นพี่บิดามารดาเป็นภาระของพี่เองพี่จะบำรุงท่านทั้งสองเอง น้องจงไปจากที่นี่จงไปอยู่ที่อื่นเถิด นันทบัณฑิตเมื่อถูกพี่ชายไล่ก็ไม่อาจที่จะอยู่ณที่ตรงนั้นได้ จึงไหว้พระโพธิสัตว์แล้วเล่าเรื่องให้บิดามารดาฟังแล้วเข้าไปยังบรรณศาลาของตน เพ่งกสิณยังสมาบัติ8และอภิญญา5ให้เกิดขึ้นภายในวันนั้นเอง จึงคิดว่าจะใช้อิทธิฤทธิ์แห่งอภิญญาและสมาบัติที่ได้บรรลุบันดาลให้เกียรติคุณของพี่ชายฟุ้งขจรเป็นที่รู้จักในนานาประเทศทั่วทั้งชมพูทวีป เพื่อเป็นการไถ่ถอนความผิดที่ได้ฝ่าฝืนคำสั่งของพี่ชายจนถูกขับไล่ออกจากสำนัก หลังจากที่ได้ไตร่ตรองถึงวิธีที่จะทำให้พี่ชายเกิดความภาคภูมิใจ ในอิทธิฤทธิ์ของตนหลายวิธี ไม่เป็นที่ตกลงใจคิดได้อุบายอย่างหนึ่งจึงเข้าไปเฝ้าพระราชาพระนามว่ามโนชะผู้ครองเมืองพรหมวัฒนะ ที่ชาวชมพูทวีปยกย่องว่าเป็นพระราชาที่มีพระราชอำนาจเป็นที่ยำเกรงของพระราชาทั่วไปด้วยฤทธิ์ถึงประตูพระราชนิเวศ ให้ราชบุรุษกราบทูลพระราชาว่ามีดาบสตนหนึ่งประสงค์จะเข้าเฝ้า ครั้นพระราชาได้พระราชทานโอกาสจึงได้เข้าไปเฝ้าแล้วกราบทูลว่า จะเข้ายึดอำนาจในประเทศที่แข็งเมืองไม่ยอมสวามิภักดิ์ให้มาสวามิภักดิ์ด้วยฤทธิ์ของตนโดยไม่ต้องมีการฆ่ารบพุ่งฟันกันแต่อย่างใด และจะได้กระทำกับแคว้นในโกศลให้เป็นตัวอย่างและด้วยอุบายนี้ฤาษีนันทบัณฑิตก็ได้ใช้ฤทธานุภาพของตนบันดาลให้เมืองทั้งหลายในชมพูทวีปตกอยู่ในอำนาจของพระเจ้ามโนชะแห่งพรหมวัฒนนคร จนพระเจ้ามโนชะเลื่อมใสแล้วตรัสกับฤาษีนันทบัณฑิตว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญพระคุณท่านได้ทำเหมือนดังที่ปฏิญาไว้ทุกประการ ข้าพเจ้าจะทำอะไรตอบแทนพระคุณท่านได้บ้าง ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะให้สมบัติในชมพูทวีปกึ่งหนึ่งแด่พระคุณท่านด้วยซ้ำไป จึงไม่ต้องกล่าวถึงแก้วแหวนเงินทองหรือรัตนะทั้งปวงดอก มหาราชดาบสกล่าว อาตมาภาพไม่ได้ต้องการราชสมบัติหรือรัตนะใดๆทั้งสิ้น แต่มารดาบิดาของอาตมาภาพบวชเป็นฤาษีอยู่ในแคว้นของพระองค์ อาตมาภาพบำรุงบิดามารดาทั้งสองแต่เพียงผู้เดียว ถูกสนบัณฑิตพี่ชายของอาตมาภาพ ผู้แสวงหาธรรมอันยิ่งใหญ่ไล่ออกจากสำนักเพราะความผิดอย่างหนึ่ง อาตมาภาพจะพาพระองค์พร้อมกับพระราชาที่อยู่ใต้อำนาจไปหาพี่ชายเพื่อขอขมา ขอพระองค์จงทรงเป็นพระสหายในการทำให้พี่ชายของอาตมาภาพยกโทษให้ด้วยเถิด พระราชาทรงรับคำ แวดล้อมด้วยพระราชาและนักรบจำนวนมาก นันทบัณฑิตนำน้ำมาจากสระอโนดาตด้วยอิทธิฤทธิ์ เตรียมน้ำดื่มกวาดบริเวณ แล้วเข้าไปหาพระมหาสัตว์ ซึ่งนั่งอยู่กับบิดามารดาแล้วขอขมา หลังจากที่ได้ขอขมาแล้วสนทนาจนเป็นที่เข้าใจกันแล้ว พระมหาสัตว์ให้นันทบัณฑิตบำรุงบิดา ส่วนตนเองได้บำรุงมารดา แล้วให้โอวาทแด่พระราชาทั้งหลาย ด้วยลีลาแห่งพระพุทธเจ้าโดยใจความว่า ความยินดี ความปลื้มปิติ ความรื่นเริงบันเทิงใจในการทุกเมื่อ อันผู้รู้พึงได้เพราะบำรุงบำเรอมารดา ความยินดี ความปราบปลื้ม ความรื่นเริงบันเทิงใจในการทุกเมื่อ อันผู้รู้พึงได้เพราะการบำรุงบิดา การสงเคราะห์เหล่านี้คือการให้ การเจรจาถ้อยคำที่อ่อนหวาน การประพฤติเป็นประโยชน์ การวางตนเสมอต้นเสมอปลายในธรรมทั้งหลาย ตามสมควรในที่นั้นๆ ทั้ง5ประการนี้มีอยู่ในโลก ดุจดิ้มรถมีอยู่แก่รถที่วิ่งไปฉะนั้น หากการสงเคราะห์เหล่านี้ไม่พึงมี มารดาย่อมไม่ได้รับการนับถือหรือบูชา เพราะเหตุแห่งบุตร หรือบิดาย่อมไม่ได้รับการนับถือหรือบูชา เพราะเหตุแห่งบุตร เพราะบัณฑิตทั้งหลายเพ่งพินิจโดยชอบถึงการสงเคราะห์เหล่านี้ ฉะนั้นจึงถึงซึ่งความเป็นผู้ยิ่งใหญ่และได้รับการสรรเสริญ บิดามารดาท่านกล่าวไว้ว่าเป็นพรหม เป็นบุพพาจารย์ เป็นบุรพาจารย์ และเป็นผู้ที่ควรบูชาของบุตรทั้งหลาย เป็นผู้อนุเคราะห์สัตว์คือบุตร เพราะฉะนั้นแล บัณฑิตพึงนอบน้อม พึงสักการะบิดามารดาเหล่านั้น ด้วยข้าว ด้วยน้ำ ด้วยผ้า ด้วยที่นอน ด้วยเครื่องนุ่งห่ม ด้วยอาบน้ำ และด้วยการล้างเท้าเป็นต้น บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลนั้นในโลกนี้ด้วยการบำรุงบำเรอบิดามารดาทั้งหลาย บุคคลนั้นละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงในโลกสวรรค์ พระราชาทั้งหมดพร้อมด้วยกองพลตั้งอยู่ในศีลห้าตามโอวาทของพระโพธิสัตว์ ของราชสมบัติโดยธรรมครั้นสวรรคตแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์พระโพธิสัตว์และนันทบัณฑิตต่างดูแลเลี้ยงดูบิดามารดาไปตลอดชีวิต เมื่อถึงแก่กรรมแล้วก็ได้ไปเกิดบนพรหมโลกด้วยประการฉะนี้